ค่ะพี่น้อง ไก่ซื้อมาค่ะ มาแช่ตู้เย็น เข้าไปในเมืองมาค่ะพี่น้อง ก็เลยซื้อผงหมักมาค่ะ ซื้อมาหลายอย่างค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จะมาบอกวิธีเฮ็ด ไก่ทอดค่ะ ด้วยเตาทอดไร้น้ำมันค่ะ พอดีน้องชายซื้อมาให้ค่ะทุกคน พี่น้อง ก็จะใช้ผงหมัก พอประมาณเด้อค่ะ จะซื้อมาหลายส่วนมากเลยค่ะ ไก่ค่ะ หมักไว้ หมักไก่ไว้สามสิบนาทีแล้วค่ะ พี่น้อง ก็พลิกด้านเด้อค่ะ ผงหมักนี่จะใช้ จะใช้พอประมาณเด้อค่ะ กะเอาเด้อค่ะ อั่น พี่น้องทุกคน ว่าจะใช้ผงหมักกับไก่ขนาดไหน นี่ค่ะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดแบบอยู่บ้านเราค่ะ พี่น้อง เตา เดี๋ยวเปิดเตาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เตา ถนัดมากค่ะ เฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วค่ะ กระดาษค่ะ กระดาษรองใช้แล้วก็กลับมาใช้อีกค่ะ ได้หลายเทื่อค่ะ ประมาณสามสี่เทื่อค่ะ กระดาษแผ่นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เอามารองไว้เด้อค่ะ แล้วก็จะนำไก่มาใส่เตา เรียงไว้ค่ะ พลิก ให้ไก่เข้าเนื้อค่ะทุกคน สาม หมักไว้สามสิบนาทีเด้อค่ะทุกคน ค่ะ ตั้งไว้อยู่สองร้อยองศาเด้อค่ะทุกคน ไก่หนาค่ะ เป็นสะโพกไก่ก็สิบห้านาทีเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวรอสักพักค่ะ ก็ค่อยจะมากลับด้านเนาะ ห้านาทีแล้วเด้อค่ะทุกคน สิบห้านาทีแล้ว ก็เอาไก่มาพลิกค่ะ พลิก น่าจะตั้งอยู่สิบก็พอแล้วงวดนี้ เพราะว่าไก่สุกค่ะ ค่ะ ตั้งไฟพลิกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ พี่น้อง ตั้งไฟสิบก็พอแล้วค่ะ งวดนี้ค่ะ จ้า เสร็จแล้วเด้อค่ะทุกคน นี่หน้าตาค่ะ สองชิ้น เป็นส่วนสะโพกเด้อค่ะทุกคน พี่น้อง กะ การตั้งไฟกะสิบหรือว่าสิบห้านาทีค่ะทุกคน กะเอาเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้อง มาตำแตง ปิ้งไก่ค่ะ จบคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ